เพชร เพชร ขอมือ ขอมือ เออ มือ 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 เออ
ขออีก
ขออีก เพชร เพชร
นั่งลง
เพชร เออ คันเว้ย คันเว้ย คัน กูคันบักติ่ง กูคัน มึงฮู้บ่ กูคัน เออ มึงอย่าฟ้าวขอมือกู เพชร เออ เออ สวัสดี ข้างนี้ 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 ขอหลายข้างเนี่ย เออ เอามา เออ
ห่วงแสบท้อง อันนี้ไปใส่
นอน พอแล้ว
ข่อยสินอนอีแม่ เจ้าอย่ามาห้ามข่อย
นอนไว้
มันฮ้อน สิขวดนอนหม่องนี้ล่ะ
ขวดหวาน
มันฮ้อนเนาะ เจ้าสิมาห้ามข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยสิขวดหม่องนี้ล่ะ
น่ะ น่ะ เย็นบ่น่ะ
นอนบ้าน นอนได้บ่
สินอนขวด เย็นมันนอน ฝนมันตกหม่องไหน ดินมันเย็น
นี่ละ สิขวดหม่องนี้ล่ะ ข่อยสินอนหม่องนี้ มีหยังอยู่หั่น บ่มีหยังข่อยก็สิขวด
ขวดหาหยัง หาแนวกินบ่ น้ำเพชร
หม่องเพิ่นว่าสินอน
ก็ยังว่าสินอน
มันนอนหม่องนี้ประจำบ่
เออ ขี้กูนี่
นอนล่ะ หันหลังให้พร้อม
มึงขี้กูนี่ อย่ามายุ่ง สินอนแล้ว อย่ามากวน
น้ำเพชร